มึง
อืม
จิ้มน้ำคักก่อนมาพี่น้องคุณนะอุ้ยนึ่งไก่สมุนไพร สองตัวโอ้เฮีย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  อืมจะแซ่บนะพี่น้อง กับเจียว เจียวบักกอกนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับวันนี้มากับยายหลอนพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
อยู่ตรงไฮตรงหน้าอยู่เถียงหน้านะครับเด้อได้เมนูแซ่บๆเลยนึ่งไก่สมุนไพรพี่น้องพี่น้องมึงนี่กาไก่
แม่น
<laughs> ไปเปื่อยพี่น้องกับเจียว เจียวยังแม่
แจ่วบักกอก
ได้ประกอบมาใส่
นี่เด้
<laughs>
<laughs>
ประกอบ คนละกอกเว้ยนี่พี่น้องนี่นี่หน่วยประกอบนี่โอ้ย อืม
ถามหาบักกอกไว้
ตามหาประกอบจัดให้เลยเอาแม่กินเลยดีกว่าแม่
มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อ
แซ่บๆเลย เขานี่ บรรยากาศดีๆลมเย็นๆนี่
โธ่เอายังคุยก่อนเว้ย เอาเฮ็ดจั่งซี้
นู่นนู่นนู่น
ฮ้วย เอาไว้ฮ้วนบ่
เออ
ครับ ที่โธ่ กันตัวจีบ
อ๋อ หนึ่งวัน อืม
อืม
ไงยัง
คัก
อืม
ขอบใจเขาก่อน
อืมเนาะอืมมึง
อืม
จิ้มน้ำคักก่อน อืม เปื่อยเรื่องละ เปื่อยดีแฮง
บ่ได้จำ
อืม ก็เก่าไปเลย
อืม เปื่อยดีจังได
หอมแห้งเลยอ่ะ ไก่ ปีกมัน เปื่อยอยู่เนาะแม่เนาะ จีกเอาแม่ อืม
เจ้าถิ่นนำมา
บรรยากาศดีฮะ ลมเย็นวีๆเลย ใจมะม่วง เบิ่งพี่น้อง ดอกม่วงเนาะกำลังเป็นดอกโอ้ยงาม ปีนี้รู้สึกว่ามันดกแฮง โอ้ดกอีหลีพี่น้องอยู่ไสก็สร้างดอกม่วง เบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดเบิ่งก็ได้ดูก็ได้ครับลองคอมเมนต์เข้ามาเนี่ย มันดกคือกันบ่ผมว่ามันน่าจะดกทุกทุกหม่องนั่นล่ะตัวเนาะ
อืม
ไปเห็นต้นใดก็ดกดอกดอกมันน่ะพี่น้อง
ฉันบ่เฮ็ดม่วงแผ่นแล้วปีนี้
ปีนี้ ผลจะดีบ่เนาะ
แม่น
อืม อืม เปื่อยดีขนาด อืมของแซ่บเนาะ
เข้าท่าไว้เนาะ
อืม
แจ่วบักกอก
แจ่วบักกอกแซ่บครับว่ะ
เว้าแรงบ่ได้เดะ แจ่วบักกอก
อืม <laughs> อันนี้มะกอกยังมะกอกบ้าน อันนี้มะกอกบ้านอันนี้มะกอกป่า
มันสิโดนใส่หัวเนาะ
อืม ตรงแห้งหมดเลยมันตัวหัวเดียว <laughs> แซ่บดีครับ สองปู ไม่ได้กินเบิดเท่า
หือ
มันกินเบิดเด้อ
มันมีคนมากินซอยบ่มื้อ
อืม เดี๋ยวพี่น้องเห็นว่า กินบ่เบิดอีกเด้อ อืมจีกเลย สีแบบคนนั่งกินแหละ แตงตัวผู้
ใช้บักตัวผู้
หืม
แบบตัว
เนาะ
แบบ
เอา เว้าหยอกแล้วกันอย่าร้อนซื่อ นึกว่าอย่าร้อนเฉย
หือฟังเว้ยฟังเว้ย
มุกเลย ฮะ
ฟังอยู่บ่
<laughs>
เว้าผิด
นึกว่าสิข้าได้กิน นึกว่ากินแล้วบ่ฟังอ่ะ ครับ สีกแบบคือนั่งกินแล้วแม่ จำแจ่ว อืม แซ่บของแท้ ต้องมาพี่น้อง แจ่วบักกอก เข้ากันแห้งเด้อ สูตรนี้ อืม มันเปื่อยดีนะแม่เนาะ เนื้อแม่เอาได้ เนื้อเนื้อพี่ เนื้อใหญ่ก่อน โอ้ มัน มาใส่เนาะ นี่มาหลีกินอยู่ข้างหน้ายังนำมาอยู่
ได้กินเนาะ ดังดี
มีตรงหม่อง ไปอยู่ไสก็ทางพี่น้องแมงวันน่ะนำไปเบิด คุยครับ แซ่บแฮง ลองเบิ่งพี่น้อง หนึ่งแล้วก็มากินกับแจ่วบักบักกอกคักเด้อ โอ้ยแซ่บ กินไปมาอิ่มว่ะ <laughs> ใส่คำใหญ่หลาย <laughs> โอ้ย เดี๋ยว สินั่งกินเล่นอยู่แล้วกินอิ่มไหมแม่เด้อ มันอิ่มยัง อากาศดีแฮง เย็นๆพี่น้อง
แซ่บแจ่ว
แซ่บบ่
อืม
นั่นแซ่บแจ่วบ่ อืม แจ่วบักกอกมันก็สุดเท่านั้นแหละ
บ่จะ บ่เท่านั้นละ
อืม โอ้คักเลยพี่น้องไก่บ้านเฮา หนึ่งหนึ่งไก่สมุนไพรนะครับกับแจ่วบักกอกแซ่บของแท้เด้อเดี๋ยวสิไปนั่งกินเล่นที่เพียงเนาะแม่เนาะนั่งบรรยากาศได้ดีพี่น้องเอาพาเจริญมาเล่นทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้เอาก็ขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำ มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆอยู่กงไร่ทุ่งนานะครับกับยายหลอนนะครับอิ่มหรือยาย <laughs> เอาคลิปนี้บ่ยังไรพี่น้องฝากให้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ผู้ใดเอาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันอ่าช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงก็รักษาสุขภาพมื้อนี้บ่มีหยังหลายเดี๋ยวพบคลิปหน้าสวัสดีครับ